เราก็จะมาพูดถึงเกมJuventus เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อวันพุธที่ผ่านมา เริ่มมาวันนี้ก็โดกูกับแจ็คกิลิตเป็นตัวจริง เริ่มเกมมาแมนซีก็ครองบอลค่อนข้างดีนิดนึง เพราะว่ายูเว่ยังจับทางยังไม่ค่อยได้ ยังต่อบอลกันไม่ค่อยติดช่วงแรกนะ 5 นาทีแรก พื้นที่ตรงกลางเยอะเลยแหละ เพราะยูเว่เขาบีบ 4 แล้วตรงกลางก็จะโล่ง แล้วก็บอลก็ไปมาไปมานะ แล้วก็มาอยู่ที่นาทีที่ 19 ยูเว่ซัดไกล มีลุ้นจัดแบบเกือบเข้า แต่ยังไม่เข้า หลังจากนั้นนะก็โต้กันไปโต้กันมา จนมานาทีที่ 23 เควินเดอบรอยน์ส่งให้ฮาแลนด์ยิงชิปติดเซฟ มีลุ้นสุดแล้วในนัดนี้ก็คือลูกนี้แหละ แล้วก็เล่นกันต่อไปต่อมาแมนซีก็ต่อบอลไม่ค่อยติดขึ้นไม่ได้ เหมือนไม่อยากเล่นตอนนี้จริง ๆ เหมือนแบบ เหมือนเดินยอแยะเดินแบบเดินนะบุกก็บุกไม่เต็มอะรับก็รับไม่เต็ม มันก็เป็นแบบนี้มาตั้งหลาย